ครับ ตอนนี้ลุงพนมจะพามาดูเขาตัดผักกะหล่ำแล้วครับ ตอนนี้ได้เวลาตัดแล้วครับ กำลังเริ่มตัดกันครับ คนงานกำลังเริ่มตัดจะเอาเขาไปส่งตลาด สุรนารีที่จังหวัดนครราชสีมาครับ นี่ครับ ตามมาดูฝั่งนี้ครับ มาเรื่อยๆครับ กำลัง ตัดไปได้6 ตันกว่าแล้วครับ ประมาณงาน ก็กว่าครับนี่ครับ งานก็กว่ายังไม่ถึง2 งานเลยได้6 ตันกว่าแล้วครับ นี่ ตามมาฟังนี่ครับ นี่ตัดแล้วมันจะเป็นถุงลักษณะนี้ครับ เป็นถุงนี่ครับ นี่คือ ตัดแล้วครับ เอาไปให้พี่น้องชาวบ้านเราได้ ซื้อ รับประทานกันครับนี่ ตัดแล้วมันจะเป็นถุงกันนี่ เขาจะใส่ถุงครับ ตามมาครับ ตามมาทางนี้ครับ ตามมาฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ตามมาครับ ครับ ตามมาเลย กำลังตัดครับ ตอนนี้จะเป็นถุง ตัดถุงละ10 กิโลครับถุงหนึ่งมันจะได้ประมาณใส่เก็บใส่ประมาณ10 กิโลตอนนี้ราคาเท่าไรก็ยังไม่รู้ครับ ต้องเข้าไปในตลาดก่อนถึงจะรู้ครับ กำลัง นี่ครับ ตามมาฝั่งนี้ครับ นี่ครับตัดแล้วตอนนี้ เขาจะตัดเขาจะทำลักษณะนี้ครับ เขาตัดเสร็จเขาก็จะงวม ลงไว้ เขางวมลงไว้ให้น้ำมันไหลออกครับ นี่ครับ หัวใหญ่มากเลยครับ หัวหนึ่งประมาณ2 กิโลก็มีครับ หัวนี้ประมาณ2 กิโลกว่า เขาจะงวมลงไว้ตอนนี้กำลังตัด นี่ครับ ยกขึ้นโชว์หน่อยนะครับ
เออนั่นน่ะหัวใหญ่
นี่หัวใหญ่ๆครับนี่ครับโอ้ยังใหญ่เลยครับ
นู่นอันนู่น
ครับ หัวใหญ่ๆมากเลยครับ
นู่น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 ไปนู่นไป
นี่ครับ นี่หัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับนี่ไม่มาเนี่ยผมจะพามาดูหัวใหญ่ๆครับ นี่ครับ
นี่หัวใหญ่แท้
โอ้นี่หัวใหญ่ๆมากเลยครับนี่ครับ หัวใหญ่ๆครับ
นี่มันตอก3 โลใช่
จะบอกว่าเกือบ3 โลแล้วครับ
รุ่นใต้รุ่นก็หัวใหญ่
ครับ นี่
ให้ไปหาแจ็ค ทำไมหัวน้อยโจ
กะหล่ำปีอยู่ที่มทสนะครับ ติดวิไลมทสครับ ตอนนี้กำลังตัดตอนนี้รถเอาเขาส่งเขาตลาดสุรานารีไปแล้วครับ เข้าไป2 เที่ยวเลยใช่ไหมครับ2 เที่ยวแล้วครับ มาดูวิธีการตัดครับ มาดูใกล้ๆครับ วิธีการตัดกะหล่ำ หัวใหญ่ๆมากเลยครับปาดโยนปาดโยนนะ
การเปื่อย
อันนี้มันเปื่อยครับนี่น้ำมันเยอะเกินไปมันเลยเปื่อยนี่
น้ำไม่ทิ้งต้องทิ้งน้ำ
จะบอกว่า คนสวนเจ้าของสวนรดน้ำเยอะเกินไป เช่นเรากระลำมันเปื่อย
ไม่ได้เลยเลยที่ไม่ได้เลย
ครับ ที่นี่ก็ปอกออกไปเรื่อยครับ
ปอกจนหายมันเลย
ปอกจนหายว่าหายเปื่อยครับนี่ครับ ครับ ตอนนี้ปอกจนหายแล้วได้แล้วใช่ไหมครับนี่ นี่ได้แล้วนี่คือว่าได้แล้วครับ ถ้าหัวไหนที่ไม่เปื่อยมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับตอนแรกจะเอา งวมไว้ให้น้ำมันไหลออกมาออกครับ ตอนนี้กำลังรอรถขนส่งเขาตลาดสุรานารีครับ ตามมาฝั่งนี้ครับตามมาฝั่งนี้ ตามมาดูฝั่งนี้ครับ ครับ ตามมาฝั่งนี้ครับ หัวใหญ่ๆมากเลยครับ นี่มันแก่แล้วใช่ไหมครับ นี่มันเหลืองๆนี่ โอ้ หัวใหญ่มากเลย มาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้มันเปื่อยมากเนี่ย นี่มันเปื่อยมากครับ น้ำมันเยอะเกินไปเนาะ กำลังปอกออก ครับ
หัวใหญ่เลย
เสียดายเนอะ มันเปื่อยนะเนาะ ครับ สวยงามมากเลยครับ โอ้ ร่องมันยังสวยเนาะ ร่องริมสุด กำลัง นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังรอรถอยู่ครับ รถไปส่งที่ตลาดสุรนารียังไม่ทันมาเลย ต้องรออีกสักครู่หนึ่งครับ ไปแล้วสองเที่ยว ข้างสวนกะหล่ำมีสวนพุทราด้วยครับ กำลังตัด คลิปนี้จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เข้าไปดูในช่องลุงพนม Channel ทาง YouTube นะครับผม เดี๋ยวรอใส่รถอีกรอบหนึ่งครับ จะถ่ายไปให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผม สวัสดีครับ